สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พบกับพิมพ์ดาวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ยังอยู่ที่เดิมนะที่ MG Milestone สาขาลำลูกกา สาขาที่มีรถพร้อมส่งมอบให้คุณแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะ ทุกคนก็ยังรับชมผ่าน 2 ช่องทางเหมือนเดิมค่ะ ช่องทาง Facebook นะคะ พิมพ์ดาวป้ายแดง และช่องทาง YouTube นะคะ พิมพ์ดาว Channel และวันนี้ค่ะปรบมือก่อนนะคะ พิเศษสุดๆค่ะ ทุกคนพิมพ์ดาวพาทุกคนมาพบกับด้านหลังพิมพ์ดาวนะคะ รถไฟฟ้า SUV สุดคุ้มค่า ซึ่งวันนี้นะคะนำมาให้ชมเลย 3 คัน ซึ่ง 3 คันนี้นะกำลังจะเตรียมตัวส่งมอบแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะโฉมคุ้นๆขนาดนี้ก็คือ MG ZS EV นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดทั้งหมดเลยนะคะ และน้องมากับราคาพิเศษนะคะ ทุกคนจำได้ไหมคะ ราคาเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ 123,000 บาทนะ แต่ราคาพิเศษสุดจึงสำหรับเดือนนี้ต้อนรับงานมอเตอร์โชว์เลยนะคะ ก็คือ 629,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ดาวพาไปชมนะคะว่าเจ้า MG ZS EV รุ่นท็อปสุดหรือคือรุ่น X ในราคาพิเศษ 629,000 บาทเนี่ยมีอะไรดีบ้างนะคะ วันนี้นำสีขาวมาให้ชมกันเลย 3 สีนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอเป็นแบบ สั้นๆ ง่ายๆ ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ารีวิวอย่างละเอียดเนี่ยเลื่อนไปดูช่องพิมพ์ดาว Channel ด้านล่างเลยเลยค่ะ รีวิวอย่างละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้วไปค่ะ เดี๋ยวพาไปชมแบบน่ารักน่ารักนิดนึงว่ารถรุ่นนี้ 629,000 บาท คุณได้อะไรไปบ้าง ไปชมกันค่ะ มากันเรียบร้อยแล้วค่ะหน้ารถเจ้า MG ZS EV ในราคา 629,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ดาวพามาชมแบบคร่าวๆแล้วกันค่ะ ว่าคุณซื้อรถรุ่นนี้นะคะ รถไฟฟ้าทรง SUV ที่ราคาสุดคุ้มค่าเลย 629,000 บาทเนี่ยคุณได้อะไรไปบ้างนะคะ สเปคคร่าวๆเลยนะ น้องเนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะคะ ขนาด 50.3 กิโลวัตต์ค่ะ ระยะทางการวิ่งนะคะ0ถึง100เนี่ยนะคะ ชาร์จเต็มเนี่ยคุณวิ่งได้ 403 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ และรถไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ จุดชาร์จจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลย อันนี้ชาร์จอยู่ให้เห็นเลยนะคะ ซึ่ง รถคันนี้เนี่ยจะเตรียมส่งมอบแล้วนะคะ เราก็เลยชาร์จแบตเตรียมไว้ให้ลูกค้ามารับรถนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยขออนุญาตไม่ขยับรถให้ดูนะคะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะคร่าวๆแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราตามมาถัดมาเลยนะคะ เสียงดังนิดนึงไหมนิดนึงนะพอดีพิมพ์ดาวอยู่ในศูนย์บริการวันนี้ทำงานกันอย่างเคร่งเครียดนะคะมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะกระจังหน้าของเขานะเห็นไหมกระจังหน้าเนี่ยออกแบบมาให้เหมือนเราใส่ชุดแต่งเลยสวยงามมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าเนี่ยก็มาเป็นไฟ LED มาพร้อมกับไฟ daytime running light แบบนี้เลยนี่คันนี้ก็เหมือนกันนี่เห็นไหมคะ ถัดมานะคะเจ้ารุ่น X นะคะ ถามว่ามีอะไรดีใช่ไหมทุกคน เจ้ารถรุ่นนี้นะมาพร้อมกับระบบ iSmart นะคะ ซึ่งสามารถ สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ ดูผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะ หรือนัดหมายเข้าศูนย์บริการเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยก็ได้เช่นกันนะคะเนี่ยคือพิเศษสุดๆเลยนะคะ และรุ่นนี้นะคะ รุ่นท็อปสุดของเรามาพร้อมกับเจ้าซันรูฟนั่นเองนะคะ panoramic sunroof ตามด้วยนี่ค่ะราวหลังคาด้านนี้เลยเห็นไหม นี่นะคะสำหรับใครที่อยากจะทราบว่าดูยังไงว่าเป็นรุ่นท็อปนี่ค่ะ รุ่นท็อปจะต้องมีราวหลังคานั่นเองนะคะ ซึ่งต่างจากรุ่นรองท็อปจะไม่มีนั่นเองอย่าสับสนนะ แต่เอาจริงๆแล้วทีมดาวจะบอกอย่างนี้ดีกว่าทุกคน MG ZS EV นะคะในราคา 629,000 บาทเนี่ยมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะที่พร้อมส่งมอบให้คุณตอนนี้รุ่นดีหมดแล้วนะคะไม่มีแล้วไม่ต้องถามพิมพ์ดำแล้วนะพิมพ์ดาวไม่มีจริงๆค่ะถ้ามีก็อยากขายให้ค่ะทุกคนเชื่อไหมถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะแต่ตอนนี้ค่ะราคา 629,000 บาทคุณได้รุ่นท็อปพิเศษสุดๆไปเลยนะคะคุ้มค่ามากๆเพิ่มจากรุ่นเดิมหน่อยเดียวเองนะคะคุณได้ความพิเศษก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะมี iSmart ให้ใช้ฟรี 5 ปีด้วยกันนะคะมีราวหลังคานะคะนอกจากนั้นระบบความปลอดภัยคุณก็ได้เพิ่มขึ้นด้วยนี่ท็อปปิกพิเศษมากๆและยังไม่หมดค่ะสำหรับสิ่งที่พิเศษเลยที่พี่นาจะบอกสำหรับรถที่เราพร้อมส่งมอบนะรุ่น X ราคา 629,000 บาทเรามีด้วยกันแค่3สีเท่านั้นนะคะสีขาวเนี่ยมีเยอะเลยนะคะจองมาได้เลยได้รับรถแน่นอนนะคะแล้วก็สีบรอนซ์เงินค่ะก็มีเยอะเช่นกันนะคะจองมาได้เลยรับรถได้เช่นกันและสีที่พิมพ์ดาวรีวิวไปคลิปที่แล้วนะคะสีดำจำนวนน้อยมากๆค่ะทุกคนใครอยากได้สีดำนะรีบจองรีบรับรถค่ะซึ่งเจ้า MG ZS EV นะพิมพ์ดาวขอแนะนำโปรโมชั่นก่อนนะซื้อสดรับรถได้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ 629,000 บาทเท่านั้นราคาเดียวทุกคันทุกสีเลยหรือสนใจนะคะสามารถดาวเริ่มต้นได้ที่ 10% นะ 10% ก็ประมาณ600,000 เอ้ย 62,900 เท่านั้นนะคะผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 เดือนเลยเช่นกันนะคะซื้อรถกับพิมพ์ดาวแน่นอนค่ะรถใหม่ป้ายแดง warranty ครบรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 108,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนโอ้โห มันเยอะมากๆนะคะและนอกจากนั้นนะคะเรายังฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะฟิล์มเซรามิกพิมพ์ดาวก็แถมให้ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ confirm เลยค่ะว่าซื้อรถกับพิมพ์ดาวและ MG Milestone สาขาลำลูกกามีรถพร้อมส่งมอบแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าไลฟ์สดนี้นะคะพิมพ์ดาวมา confirm ให้ทุกคนชมกันเลยค่ะว่าซื้อรถกับ MG Milestone สาขาลำลูกกาและซื้อรถกับพิมพ์ดาวนะคะ MG ZS EV ที่ราคาพิเศษ 629,000 บาทเนี่ยมีพร้อมส่งมอบให้คุณแน่นอนนะคะจากด้านหลังของพิมพ์ดาวที่คุณเห็นไปเลยนะคะ3คันรวดเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อพิมพ์ดาวมาตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะหรือสายด่วนโทรหาพิมพ์ดาวได้เลยนะคะที่เบอร์ 099-224-4563 ค่ะพร้อมดูแลทุกท่านนะคะก่อนจะลากันไปนะเดี๋ยวย้ำโปรโมชั่นให้ฟังอีกหนึ่งครั้งค่ะ MG ZS EV รุ่น X นะคะราคาเดิมเท่าไหร่ไม่รู้นะคะแต่ราคาพิเศษวันนี้นะคะขอพูดถึงแค่ราคาพิเศษอย่างเดียวก็แล้วกันนะคะราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ 629,000 บาทเท่านั้นนะคะและรถของเราพร้อมส่งมอบให้คุณแน่นอนค่ะมีทั้งหมด3สีด้วยกันนะคะที่พร้อมส่งมอบให้คุณสีขาวค่ะสีบรอนซ์เงินค่ะและสีดำนะคะซึ่งมีจำนวนน้อยนิดมากๆนะคะและรับประกันได้เลยค่ะรถเรานะคะเป็นรถใหม่ป้ายแดง warranty ครบค่ะเข้าสู่บริการได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไลฟ์สดนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วไลฟ์สดหน้านะคะพิมพ์ดาวจะพาทุกคนมาพบกับความพิเศษอะไรยังไงฝากติดตามชมด้วยนะคะที่พิมพ์ดาวป้ายแดงและพิมพ์ดาว Channel และอย่าลืมนะคะคิดจะซื้อรถคิดถึงการดูแลดีๆอย่าลืมคิดถึงพิมพ์ดาวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ